สวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ใน YouTube Live นะครับช่องคุยกับศิโรตม์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่มีเหตุการณ์หลายต่อหลายเรื่องเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ หลายต่อหลายเรื่องซึ่ง น่าจะชี้ทิศทางการเมืองชี้ทิศทางอนาคตของประเทศเราได้มากพอสมควรนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องนะครับมาจากเรื่องของเมื่อวานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่การเกิดกลุ่มการเมืองในพรรคพลังประชารัฐออกมากดดันนะครับการทำงานของคุณอุตตมะการทำงานของคุณสนธิรัตน์รวมทั้งการทำงานของคุณสุวิทย์แล้วก็มีนัยยะไปถึงการผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรีนะครับเมื่อวานนี้เรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามกันว่าตกลงทั้งหมดนี้เขากำลังทำอะไรกันพลังประชารัฐกำลังเล่นอะไรกันนะครับ สื่อหลายที่ก็บอกว่าณเวลานี้พลังประชารัฐร้าวแล้วแตกแล้วนะครับผมคิดว่าเอาตรงนี้ก่อนนะครับ ผมย้ำตรงนี้ก่อนว่าสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่การแตกของพรรคพลังประชารัฐ พลังประชารัฐยังคงเป็นพรรคที่มีปึกแผ่นและมีเอกภาพแต่สิ่งที่มีปัญหา คือพลังประชารัฐกับคุณอุตตมะ คนละเรื่องกันนะครับคนอื่นอาจจะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้คือการที่ฝั่งพลเอกประวิตรกดดันให้มีการเลือกหัวหน้าพรรคใหม่นะครับพลเอกประวิตรระดมคนนั้นคนนี้มาลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคทำให้เกิดการเลือกหัวหน้าพรรคใหม่เป็นความแตกแยกของพลังประชารัฐ ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความแตกแยกของพลังประชารัฐแต่เป็นความเป็นปึกแผ่นของพลังประชารัฐทั้งหมดเพื่อต่อต้านคนกลุ่มเดียว คนกลุ่มนั้นคือกลุ่ม4รัฐมนตรีนะครับในอดีตเราเรียกเขาว่า4รัฐมนตรีเพราะว่าเขาคือคน4คนที่เข้ามามีบทบาททางการเมืองเพราะว่าพลเอกประยุทธ์นะครับผลักดันให้มาเป็นรัฐมนตรีผ่านการเสนอของคุณสมคิดนะครับ4รัฐมนตรีก็ประกอบด้วยคุณกอบศักดิ์นะครับคุณอุตตมะคุณสนธิรัตน์คุณสุวิทย์เมสินทรีย์นั้นเราเรียกเขาว่า4รัฐมนตรีแต่ตัวตนของเขาจริงๆคือตอนนี้เหลือแค่3เพราะคุณกอบศักดิ์นั้น ในช่วงที่มีการจัดตั้งรัฐบาลก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะในสุดถอยหลังไปเป็นคนทำงานระดับ ไม่ใช่รัฐมนตรีนะครับไปเป็นรองเลขานายกอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้น4รัฐมนตรีก็เหลือ3ใน3รัฐมนตรีทั้งหมดนะครับ มีปัญหาต่างๆนานากันแต่ในที่สุดแล้วเมื่อวานนี้กรรมการบริหารพรรค18 คนซึ่งมาจากทุกฝ่ายในพรรคพลังประชารัฐนะครับพรรคพลังประชารัฐประกอบด้วย5มุ้งใหญ่ๆนะเวลานี้มุ้งกปปส.นะครับคุณณัฐพลคุณพุทธิพงศ์อะไรพวกนี้นะครับมุ้งที่2คือมุ้งธรรมนัสมุ้งธรรมนัสเนี่ยจำนวนคนที่อยู่ในกลุ่มชัดๆไม่รู้เพราะว่าเป็นมุ้งสีเทานะครับแต่ก็พอจะรู้ว่าเป็นคนกลุ่มที่คุณธรรมนัสไปช่วยเหลือไปให้กล้วยนะครับอยู่ในพรรคเองบ้างอยู่นอกพรรคบ้างเนี่ยนะครับก็เป็นคนของคุณธรรมนัสนะครับส่วนเงินที่คุณธรรมนัสไปแจกกล้วยมาจากไหนก็ไม่ทราบได้นะครับหรือทราบก็พูดไม่ได้นะครับนั้นกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มสามมิตรนะครับกลุ่มคุณสมศักดิ์กลุ่มคุณสุริยะ นะครับกลุ่มที่4ก็คือกลุ่มสสภาคกลางกลุ่มคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์กลุ่มคุณสุชาติสสชลบุรีอะไรพวกนี้นะครับแล้วกลุ่มที่5ก็คือกลุ่ม กลุ่มรัฐมนตรีนะครับกลุ่ม3รัฐมนตรีตอนนี้เนี่ยนะครับเพราะ5มุ้งใหญ่ๆตอนนี้เนี่ย เมื่อวานนี้นะครับ4มุ้งใหญ่เขาลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรคเพื่อกดดันให้มีการเลือกกรรมการพรรคใหม่ซึ่งมันก็คือการตอบโจทย์ที่พลเอกประวิตรต้องการว่าต้องการเอาคนอื่นมาเป็นหัวหน้าพรรคเอาตัวเองมาเป็นหัวหน้าพรรคพูดง่ายๆแล้วก็เอาคุณอุตตมะออกไปเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การแตกของพลังประชารัฐมันเป็นการสามัคคีทุกกลุ่มในพลังประชารัฐนะครับเพื่อประชาทัณฑ์อุตตมะ นะครับเรื่องนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับมันเป็นการสามัคคีทุกกลุ่มเพื่อประชาทัณฑ์อุตตมะเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นการสามัคคีทุกกลุ่มเพื่อประชาทัณฑ์อุตตมะเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องจับตามองกันต่อไปคือในที่สุดแล้ว4กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะยังไงกันต่อเขาจะเล่นอะไรกันต่อนะครับ ผมเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าคุณอุตตมะเนี่ยไม่มีพวกในพรรคนะครับได้เป็นรัฐมนตรีเพราะว่าคุณสมคิดดันเข้ามาแล้วตอนนั้นหลังจากรัฐประหารพลเอกประยุทธ์นะครับตามภาษาคนไม่เก่งเรื่องเศรษฐกิจนะครับภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับพอมีคนจบเมืองนอกเข้ามามาเป็นมือเป็นไม้มาทำงานให้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ชอบนะครับ คนไม่เก่งเนี่ยพอมีคนเก่งมาเป็นลูกน้องเนี่ยคนไม่เก่งบางคนจะชอบเพราะว่ารู้สึกว่าแสดงว่าฉันเนี่ยเหนือด็อกเตอร์ฉันเหนือพวกผู้ภาษาอังกฤษเก่งฉันเหนือพวกจบปริญญาเอกคนพวกนี้ถึงมาทำงานให้ฉันนะครับผมเดาว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยคงเป็นคนแบบนี้เพราะฉะนั้นแกชอบสี่รัฐมนตรีมาก พอตั้งพรรคพลังประชารัฐปุ๊บนะครับ ตอนนั้นกระแสต่อต้านทหารในการเลือกตั้งมันเยอะพลเอกประวิตรก็มาเปิดตัวอยู่พรรคไม่ได้พลเอกประยุทธ์ก็เปิดตัวไม่ได้พลเอกอนุพงศ์ก็เปิดตัวไม่ได้ก็เชิดคนกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับตอนนั้นยิ่งใหญ่กันหมดนะอุตตมะหัวหน้าพรรคนะครับสนธิรัตน์สุวิทย์เป็น อะไรอ่ะเป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับกอบศักดิ์เป็นเลขาพรรคเป็นโฆษกพรรคอะไรทุกคนใหญ่โตมีตำแหน่งกันหมดทั้งที่ต้นทุนจริงในการเข้าพรรคไม่มีอะไรเลยนะครับมาแต่เสื้อกับกางเกงแต่ได้ตำแหน่งใหญ่โตหมดเพราะคนที่เป็นเจ้าของพรรคตัวจริงเขาขึ้นไม่ได้ นะครับแล้วตอนนั้นพลเอกประยุทธ์เนี่ยแกก็รังเกียจพวกสามมิตรนะครับแกก็ไม่ให้สามมิตรมาเป็นหัวหน้าพรรคไม่ให้เป็นอะไรนะครับระดับสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยเคยเป็นเลขาไทยรักไทยเนี่ย มาอยู่สามมิตรมาอยู่พลังประชารัฐตำแหน่งกระจอกก็แก๊กแพ้อุตตมะเป็นไปได้ไงแต่ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์แกบี้มาอย่างเงี้ยนะครับว่าย้ายพวกนี้มีตำแหน่ง นั้นความไม่พอใจของกลุ่มอื่นๆต่อกลุ่มสี่รัฐมนตรีเนี่ยมันมีมานานแล้ว นะครับก่อนหน้านี้มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ช่วงเลือกตั้งก็ชุลมุนกันไปชุลมุนกันมาแต่ตอนนี้เนี่ย การเมืองมันนิ่งแล้ว เมื่อการเมืองมันนิ่งแล้วเนี่ยหลายกลุ่มที่เขาไม่พอใจกลุ่มสี่รัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ออกมากดดันนะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาลงทุนทำงานให้พรรค ครับลงทุนมันก็มีหลายแบบนะครับลงทุนลงเงินก็มีนะครับลงแรงก็มีนะครับ ลงทุนในการหาพรรคพวกอะไรต่างๆเนี่ยมีหลายแบบนะครับ แต่พอถึงเวลาแล้วอยู่ในพรรคแล้วเนี่ย เขาต้องไปอยู่ห่างแถวของอุตตมะเขาต้องไปอยู่ห่างแถวของสนธิรัตน์เขาต้องไปอยู่ห่างแถวของสุวิทย์เพื่ออะไร เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นการสามัคคีกันของทุกกลุ่มในพลังประชารัฐเพื่อประชาทัณฑ์กลุ่มอุตตมะ นะครับมันไม่ใช่พลังประชารัฐแตกกันนะครับถ้าดูให้ดีมันเป็นการสามัคคีกันพิฆาตอุตตมะ มันเป็นการประชาทัณฑ์อุตตมะมันเป็นการชำเราอุตตมะมันเป็นการสังหารหมู่อุตตมะนะครับร่วมมือกันเพราะฉะนั้นวันนี้พลังประชารัฐเป็นปึกแผ่นแต่เป็นปึกแผ่นในการพิฆาตคนพรรคเดียวกันอย่างคุณอุตตมะ ต้องเข้าใจภาพตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเข้าใจว่าพลังประชารัฐแตกอย่างนี้เขาไม่แตกกันนะครับ เหตุผลที่ไม่แตกกันเพราะศูนย์กลางของพลังประชารัฐอยู่ที่พลเอกประวิตรพลเอกประวิตรอยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนทั้งหมดในพลังประชารัฐนะครับวันนี้คือความสามัคคีของพลังประชารัฐพลังประชารัฐไม่ได้แตกกันเขาสามัคคีกันพิฆาตอุตตมะ นะครับนี่คือเรื่องที่อยากจะอธิบายให้ฟังว่าสถานการณ์ในพลังประชารัฐเป็นยังไง นะครับทีนี้ไอ้คำถามที่น่าสนใจคือทำไมเขาต้องการพิฆาตอุตตมะหรืออนาคตอุตตมะจะเป็นยังไงนะครับ คุณอุตตมะหรือว่าคุณสมคิดหรือว่าคุณสุวิทย์หรือคุณกอบศักดิ์เนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการทำงานกับคนอาจจะทำงานกับคนไม่เป็นอาจจะทำงานกับสสไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีอะไรนะครับแต่ว่าพื้นฐานเขาเป็นคนอีกแบบหนึ่งนะครับเขาไม่มีความถึงลูกถึงคนเขาไม่มีความใจถึงนะครับเขาไม่มีความอะไรอะ เข้าถึงง่ายนะครับเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ความกลมเกลียวกับคนอื่นในพรรคก็มีปัญหาแล้วยังไม่ต้องพูดถึงการที่คนเหล่านี้จริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นสสเนี่ยนะครับคือต้องเข้าใจแบบนี้เวลาอยู่ในสภาเวลาอยู่ในพรรคการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะเวลาที่มีการเลือกตั้งเนี่ย ใครก็ตามที่ไม่ได้เป็นสสเนี่ยมันเหมือนพลเมืองชั้นสองไปหมดนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง นะไม่ว่าจะเป็นวุฒิสมาชิกไม่ว่าจะเป็นพวกพลังประชารัฐแบบกลุ่มอุตตมะเนี่ยเป็นพลเมืองชั้นสองหมดคุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับนั้นเขาก็ไม่เห็นหัวคุณเขาก็ไม่เชื่อถือคุณไอ้ความเป็นมาอย่างเงี้ยมันก็ผสมปนเปกันนะครับจนทำให้ หลายคนอึดอัดกับคุณอุตตมะนะครับหลายคนอึดอัดกับคุณสนธิรัตน์หรือแม้กระทั่งคุณสุวิทย์นะครับแล้วความอึดอัดเนี่ยมันเป็นความอึดอัดถึงขั้นเขาไม่อยู่ร่วมแผ่นดินกันแล้ว นะครับการที่คนอย่างคุณศิระการที่คนอย่างคุณสัมพันธ์เนี่ยนะครับคนเหล่านี้ไม่ใช่สส ตัวท็อปของพรรคแต่คนเหล่านี้เป็นมือเป็นไม้ให้ผู้ใหญ่ในพรรคโดยเฉพาะพลเอกประวิตรโดยเฉพาะกลุ่มสามมิตรในการออกมาด่าอุตตมะ ออกมาโจมตีอุตตมะออกมาพูดเหมือนกับอุตตมะเป็นหมูเป็นหมาไม่ให้เกียรติกันเลยในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับคนเหล่านี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นศิระเจนจาคะนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสัมพันธ์มายูโซะสสนราธิวาสเนี่ยเขาเป็นมือเป็นไม้นะครับให้กลุ่มสามมิตรนะครับให้พลเอกประวิตรเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนเหล่านี้ทำในการด่าทอคุณอุตตมะอย่างสาดเสียเทเสียเนี่ยมันคือ สัญญาณ มันคือสารที่พลเอกประวิตรหรือกลุ่มสามมิตรส่งมาว่าอุตตมะกูไม่เอามึง กูส่งลูกน้องกูมาด่ามึงอย่างเงี้ย ด่าแบบไม่เห็นหัวนะครับสสสมัยแรกกล้าด่าหัวหน้าพรรคแบบนี้มีที่ไหน ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ให้ท้ายมันไม่กล้าด่าแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องภายในพลังประชารัฐนี้สามัคคีกันนะครับแต่เป็นการสามัคคีกันเพื่อกำจัดอุตตมะ